ไฟไหม้ยังตี
โอ้ยบ่มีเสีย
หืม
ไปเสร็จแล้วแก้วแก้วมาเบิ่งคุณรอด
จะโมงเหรอ
เอ๊ะกำลังเล่นอยู่ค่ะช่องสามสอง
จ้าจ้าเดี๋ยว
สามสามสามนุ่งกับวอลเลย์บอลช่องสามสองมาเลย
สวัสดีค่ะ ฝนตกที่อื่นเนาะแล้วก็เลยมีแมงเม่าบินมา ไข่ตุนก็จัดการเรียบเลย
อันน่ะลงก็มาถ่ายคลิปมาเกาะมันนี่นี่
ฮ่าฮ่า ไข่ไข่ตุนว่า
ไม่ได้ลง
มาเลยมาเลยไข่ตุนว่า <laughs> มาแต่ไหนไข่ตุนจัดไข่ตุนจัดการเรียบเลย
ตกลงแล้ว
ออกจากตะกร้านะคะเพราะเห็นว่า แมงเม่าบินมาตรงข้างฝา แล้วก็ตรงที่ ที่อยู่นะคะ ก็เลยตรงที่เตียงนี้นะคะก็เลยมาจัดการเลย ออกจากตะกร้ามาเลย มองหาเหยื่อเลย สัญชาตญาณของเขาเนาะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะขอบคุณทุกๆคนค่ะ อะไรอะไรอะไรคัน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  คัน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 ค่ะ อ้าวคันค่ะคันค่ะ คันลงไปคันลงไปคันลงไป ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไข่ตุนออกนอกตะกร้าแล้ว ไข่ตุนออกนอกตะกร้าแล้วโอ้ยแมงเม่าขึ้นมาหลายแค่เนาะแมงเม่าเอ้ย แมงเม่าแมงเม่า แมงเม่า แมงเม่าค่ะแมงเม่าค่ะ
สามสาวเจ็ดเรียก
แมงเม่าค่ะแมงเม่าค่ะ เข้ามาตะกร้าอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้นี่เห็นแมงเม่าออกไปจัดการแมงเม่าแล้วก็เข้ามาตะกร้าอีกเหมือนเดิมนะคะ
เห็นหน้าตาอย่างนี้
<laughs> นึกว่า นึกว่าจะได้รูปอย่างอื่นนะคะ มาเข้าตะกร้าเหมือนเดิมอีกแล้ว <laughs> นึกว่าไม่ไม่ไปไหนแล้วเข้าตะกร้าเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ
ไหนชนละบอ
แน่นอนค่ะ ขอบคุณยายติ๋วนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ เดี๋ยวไปเชียร์นะคะ ทุกคนตอนนี้ ทีมชาติไทยก็ลงสนามแล้วเนาะ ฟุตบอลนะคะ ฟุตบอล ก็เป็นกำลังใจให้ไข่ตุ๋นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฟุตบอลก็เป็นกีฬาที่ชื่นชอบของสามสาวเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนสมัยวัยรุ่นนี่ก็ฟุตบอลก็มาเล่นที่บ้านก็พากัน ขับรถไปดูในตัวเมืองนะคะ วันนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับ ทีมฟุตบอลด้วย ฉันว่าจะพาดูเธอออกนอกตะกร้า แต่เธอเข้ามาในตะกร้าอีกแล้วเนาะ นะคะ มือเขาจะขยับยันไว้เลย พยุงไว้เนาะ ยันเขาเรียกยันใช่ไหม ก็ไม่ให้ตัวเองล้มไปเนาะ พยุงเขาเรียกว่ายุง พยุง <laughs> ยันมาซะนี้ พยุงนะคะ พยุงแขนตัวเองไว้นะคะ พยุงแขนตัวเองไว้ ไม่ให้ล้มนะคะ ขอบคุณ สิบสี่ ล้านดวงใจค่ะ ใกล้เคียงกับหนึ่งทุ่มนะคะ หนึ่งทุ่ม ทุกคน ขอบคุณ สิบสาม สิบสี่ ล้านดวงใจค่ะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ เสียงสุนัขข้างบ้านเห่าค่ะ ไข่ตุนเฉยเลย เพราะอยู่ในตะกร้าและปลอดภัย มีสามสาวยืนอยู่เป็นเพื่อนก็เลยไม่กลัวนะคะ
ตาที่เราไปเบิ่งนั้น
ฝนไม่ตกนะคะ ฝนตกที่อื่นก็เลยทำให้มีแมง แมงเม่า
ทำ
มาตอมที่ไฟฟ้านะคะ เต็มเลย
คือผ่าข้าม
ก็เลยทำให้มีเยอะเลยตอนนี้ แมลงบินมาเยอะ
จะไปชื่อแมงกะพรุนมา
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ เป็นเพื่อนตุนนะจ๊ะ เป็นเพื่อนตุนจ้า เห็นไหมตุนเวลานั่ง นั่งประมาณนี้เลยเนี่ย
แม่ ว่าถ้าติดมา
อึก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 
ถ้าเป็นสงคราม
ไหน เขาจะใช้เท้าเขายัน เท้ายันดิ เรียกยันนะเนาะ
ถ้าเป็น
ยันยัน ภาษาบ้านเราเท้ายันเหรอ
นี่คือสงคราม
ประคองนะคะประคองไว้ไม่ให้ร่างกายเขาล้มนะคะ ทำความสะอาดตัวเอง ขอบคุณเก้าล้านดวงใจค่ะ
เพื่อเพื่อจะทำให้เป็น
เสียงธรรมชาติเนาะมีทั้งตุ๊กแก ตุ๊กแกก็มี วันนี้ตุ๊กแกเยอะ ข้างบ้านนะตุ๊กแกข้างบ้าน มันอยู่ในป่า ป่ากล้วยกับต้นมะม่วง
บอกมาพูดถึงที่ดี
ตุนตุน ตุน อ๋อเอ็ดเคยบูว่านำเนาะ ไข่ตุนเอ้ย ไข่ตุนครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะไป ดูนะก่อน อย่าลืมกดเป็นกำลังใจกดเลิฟเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ไป ตัวนั่นแต่ว่าโอ้ย ตั้งกับไปเจ๊สวงนั่งกันมาที่ ก็ตีเบี้ยลอย
ทำอะไรอยู่เนาะแต่ละคน วันนี้ก็อากาศนิ่งนะไม่มีลมพัดมาเลย เมื่อวานฝนตกแต่วันนี้ไม่ตกทั้งวันนะคะแดด ตอนเย็นมาก็มืดๆนิดนึงนะคะแต่ว่าฝนไม่ตกนะคะอากาศก็เลยร้อนอบอ้าวนะคะลมนี่ก็ไม่มีนะคะไม่ขยับเลยลมไม่ขยับเลย ก็เลยจะรู้สึกร้อนนิดนึง มะเร็งเยอะ ขอบคุณทุกคนนะคะ น้องไข่ตุ๋นก็นอนตะกร้าอีกแล้ว
สมาธิ
วันนี้ให้กินแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวอาหารอย่างอื่นไม่มีจ้า เด็กๆก็เลย
คืออะไร คือ
อ่า
ว่าอะไร มีความวิตก
อะไรอะไรเพื่อนอะไร โอ้ร้อนร้อนร้อนขนาดนั้นนี่ อากาศร้อนวันนี้ อบอ้าวขอบคุณสิบล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวค่ะขอบคุณยายติ๋มสตอรี่ด้วยนะคะ เป็นไงเนาะทุกคนขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณ สิบหก ล้านดวงใจค่ะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาว อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจนะคะ สามสาวก็ ไลฟ์ ไลฟ์ สดก็เกือบจะทุกวันนะคะ ช่วงบ่ายแล้วก็ตอนเย็น ก็มี ช็อต วิดีโอนะคะ ลงคลิปให้ชมทุกวันก็อย่าลืมติดตามนะคะ ช่องของสามสาว ไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ดูน้องไข่ตุ๋นนะคะ ใช้ขาเดียวหรือสองขา ขาเดียวหรือสองขา ขาเดียว โอ้อีกขาหนึ่ง อันหนึ่งไว้ทางนี้ เห็นไหมแมวเวลาเขานั้น เขาก็อย่าพยุงเขาเนาะ นะ หลบตาหรือหลบเหรอ ไอ้ นะ อุตส่าห์มองมาแล้วก็หลบตาเราเลย หลบตาเราแล้ว อืมอืม ท่าไหนนี่ <laughs> คือมานอนท่าเองแม่งหักให้ลูก นี่ ที่แม่เบิ่งหาได้ถือมานอนเลยไป
เราไม่ดีนะคะ
พี่เพชรมาได้ไหนพี่เพชรมา ทักทายหน่อย โอ้สวัสดีค่ะคิวเพชรที่แวะมาให้กำลังใจยินดีกับคิวเพชรมากเลยนะคะ เก่งมากเลยขอบคุณมากค่ะคิวเพชรที่มาให้กำลังใจน้องไข่ตุนนะคะ <laughs> ใช่แล้วไม่ยอมไปไหนปลอดภัยนะมันที่แคบๆเนี่ยมันมันไม่กลัวเลยมันนอนนิ่งสบายเลย ตอนนี้กำลังมองจิ้งจกตัวหนึ่ง กำลังมองจิ้งจกเดี๋ยวไปไหนละเพื่อน เพื่อน ไอ้ยาไปไหนอ้าววิ่งไปแล้ว <laughs> เพื่อนไปแล้วเพื่อนวิ่งไปแล้ว
มันก็ได้น้อย
ขอบคุณมากค่ะคิวเพชรนะคะ ดีใจกับคิวเพชรด้วยช่องคิวเพชรนะคะ
นี่เบิ่ง เบิ่งทั้งหมดน่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ยายหอมหวานคิวเพชร ยายติ๋วสตอรี่ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ฟังเราพูดได้นะ น้องไข่ตุนฟังพูดเลย คิวเพชร
ไข่ตุ้นอ้าท่านอนมันคือน่ารักเทนะ สวัสดีค่ะคิวปิด
คิวเพชรนะโชคดีนะคิวเพชร
สวัสดีค่ะคิวปิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยบังแสงบังแสงความสวย
ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจกันนะ ขอบคุณค่ะ <laughs> สดใส อะไรยุ่งบ่ลูกหรืออะไร <laughs> ที่อื่นสงสัยฝนตกตัวนี้มันก็เลยไม่มี มันก็เลยมีแมลงบินมาตอมไฟเยอะนะคะ ขอบคุณคิวเพชรมากค่ะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณยายหอมหวานด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ มีแต่เพื่อนกันเนาะแวะมาทักทายให้กำลังใจกันค่ะ <laughs> นอนน่ารักจังเลย มองไปเมืองมาเหมือนกับเด็กที่นอนอยู่ในท้องแม่กำลังใกล้จะคลอดนะ ที่ว่าเด็ก ที่อยู่ในครรภ์มารดานะ <laughs> เหมือนประมาณนั้นเลย นอนอยู่ในท้องของมารดานะคะ โอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สามสาวก็ลมไม่เยอะเหมือนกับคิวเพชรเด้อ ได้ยินข่าวว่าคิวเพชรลมเยอะ <laughs> สามสาวนี้ลมไปตามกาลเวลาค่ะ ก็ยังมีมาให้กำลังใจทุกคนอยู่นะคะ ทุกช่วงก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ
ถ้าแม่เผาสี่ต้นก็เอาหูหาหูแมวไป
นั่น ไม่แอบฟังนะ บางคนแอบฟังนะ ไข่ตุ๋นแอบฟังว่าเราพูดอะไร นิ่งเถอะลูก เราหลับหรือยังน่ะ หลับไหม ไม่ได้หลับเนาะ ลืมตาอยู่นะคะ <laughs> ลืมตาอยู่นะคะเพื่อนๆ หนูไม่ได้หลับค่ะ หนูนอนนิ่งเฉยๆค่ะนะคะ ทำตัวเหมือนเด็กเลย หนูยังไม่หลับนะคะ นอนนิ่งเหมือนเด็กเลย ไข่ตุ๋น น่ารัก เขารู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่ที่ตะกร้าค่ะ เวลาได้ยินเสียงเห่าเสียงอะไรนี่เขาจะวิ่งมาที่ตะกร้าแล้วก็ นอนอยู่ตัวนี้แล้วก็ฟังแล้วก็ เงี่ยหูฟังเนาะ ว่าเสียงอะไรอะไรเป็นอะไรยังไงแกก็จะฟังตลอดเลยค่ะ เหมือนว่าอยู่ตรงนี้มันที่ที่แคบๆมันไม่กว้างเนาะรู้สึกปลอดภัยนะคะ ถ้าเราอยู่ด้วยนี่แกก็จะนอน นอนนานหน่อยนะคะ นอนเล่นที่ตะกร้านะคะ สมฐานะเลยค่ะ <laughs> ถูกต้องนะคะ สมฐานะเหมือนผิวเพชรพูดเลย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ คิวเพชรก็โอ้ยจะอ่อนคิวเพชรเด้ <laughs> ดีใจกับคิวเพชรเนาะ ทำไมนิ่งแท้ลูก ไข่ตุ๋นนิ่งนิ่ง อ้วนอุ้ยตุ้ยอยู่ อ้วนอุ้ยตุ้ยเหมือนเด็กห้าเดือนเลย เด็กห้าเดือนหกเดือนเลย อ้วนอุ้ยตุ้ยอยู่ ขอบคุณทุกคนค่ะ
แม่บอก อัน
ฮะ
บัวใหญ่
ไม่ยังเกาะ
อันนั้นมันบัวใหญ่
ไม่ยังบัวใหญ่
นี่บัวมันใหญ่
อืม อร่อยไหม ไม่หันมาเลยบ่ ตุน ไม่หันมาเลยบ่ท่าน ไม่หันมาเลย ตุนนี่ ทำไมเสียงดังอย่างนั้นล่ะ
อารมณ์อารมณ์
พัดลมนะไม่ ไม่เสียงตุนนะก็เลยสงสัย
ไก่ตุน
สี่ล้านดวงใจ ตอนนี้ให้กำลังใจ
มันยังไม่มีเลิฟเดียว
ก็มีสอง
มีเลิฟ
ตอนนี้เหลือสองละ
ทำไมไม่เลิฟนั่นล่ะ
เหลือแล้ว สองล้านดวงใจเนาะ อีกสักหน่อยก็ลงไลฟ์นะคะ ตอนนี้ดูเฝ้าน้องไข่ตุ๋นก่อนค่ะ มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ ดูน้องไข่ตุ๋นทำอะไร เงียบสงบเชียว
ถ้าก็คืออันนิ่งแท้ไข่ตุน
บ่เห็นเลย
ถ้าทำไมนั่งแบบสเบยสเบยไข่ตุนเอ้ย ตุน นั่งสบายจัง
เอา เดี๋ยวจะเพิ่งแกะ
นอนสบายเลยนั่นน่ะ
แกล้งเราก่อน แอป
ตะกร้าเนี่ยไปตลาดก็ไม่ได้เลยนี่ สงสัยจะวิ่งตามตะกร้าเลย
เอาคืน
เพราะที่นอนของหล่อนจองมาเลย two thousand
อืม
โอเค
ยังจ้ะ อีกทีอีกที สวัสดีค่ะ ยายติ๋วสตอรี่ที่มาให้กำลังใจนะคะ แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ คุยกันค่ะ วันนี้วันดีเนาะ ลมไม่มีนะคะ วันนี้ลมไม่มี ฝนก็ไม่มี ลมไม่มี ฝนไม่มีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจนะคะ
ปวดแขนครับ
ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
วัดทาง
ยังค่ะ
สิบ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูเฝ้าน้องไข่ตุ๋นค่ะ
ทำไมเป็นหนึ่งอ่ะ ลูกขึ้นสอง
เรียกเบิ่งยังน่ะบ่ต้องหันมาพี่บันหันมาพี่น่ะน่ะให้เขาเบิ่งได้ตา ตางามน่ะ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 หันไปใช้น่ะ ฮะหันไปใช้น่ะ วะ หันไปใช้น่ะ หันไปใช้น่ะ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  เออไม่ความเจ้าเอ้าจะเบิ่งแท้มันเอาหันเลยแบบนี้มันหันเลยมันปัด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 เลย ปุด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 เลยหันเป็นอะไรล่ะ ปุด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 เลย <laughs> มีอะไรไหมครับ ตูนว่ามีอะไรไหมครับ น้องไข่ตุ๋นอุ้ยช่วยอยู่นะครับ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ สามสาวก็จะไลฟ์สด ไลฟ์สดทุกวันนะคะ ช่วงเวลาเย็น ประมาณทุ่มหนึ่ง ประมาณทุ่มหนึ่งหรือว่าหกโมงกว่าๆนะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งมาตรฐานนะคะ ทุ่มหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นนะคะ แล้วก็จะมีคลิป มีช็อตให้ดูนะคะ ทุกวันนะคะ ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับสามสาวนะคะ สามสาวก็ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณยายติ๋ว คิวเพชร อ่า อะไรนะ คนเดินทางเนาะ ยายหอมหวาน ทุกคนนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ สามสาวขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ อ่าก็หยุดลงแล้วเนาะ
อืม
ยี่สิบนาทีแล้ว ขอบคุณทุกคนค่ะ ขออนุญาตหยุดไลฟ์ก่อนนะคะ
เฮ้ยช่วย เฮ้ยช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตุน ตุน
ช่วย
ตุน
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ตุน
สวัสดีก่อนครับ
ตุนครับ ตุนหวัดดี หวัดดีก่อนลูกหวัดดีก่อนเนี่ยหวัดดีครับ จะได้หยุดไลฟ์เนี่ยอ่าจะได้ลงละ หวัดดีครับหวัดดีครับก่อน ตุน ไม่ได้กินปลาทูละพรุ่งนี้เนี่ย จะได้กินอย่างอื่นนะอ้าวขอบคุณทุกคนนะคะ ขอหยุดไลฟ์ก่อนนะคะ พบกันโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ไอ้คนนั้น